โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริง ๆ นะ ตอนที่ 15 การพิสูจน์ตัวเองของมิตซึรุ คุณลุงครับ ขอร้องล่ะครับ ผมอยากท้าทายยิมนี้ เพื่อดูว่าตัวเองเก่งขึ้นแค่ไหน ได้โปรดให้ผมเข้านะ นะครับ เดี๋ยวก่อนสิมิตซึรุคุง ก็จริงอยู่ที่เธอได้เติบโตและเก่งขึ้นมากเคียงข้างโปเกมอนของเธอ แต่ไม่คิดหรือว่าการกระโดดข้ามขั้นไปท้าทายยิมเลย มันจะฝืนเกินไปหน่อย ผมไม่ได้ฝืนนะ ถ้าเป็นผมกับลาส เราเอาชนะทุกคนได้แน่ ยูกิ ลาสกับผมเก่งขึ้นมากตั้งแต่วันแรกที่พบกัน เติบโตขึ้นด้วยกัน ผมอยากพิสูจน์สิ่งนั้นให้นายกับคุณลุงเห็น ยูกิ ช่วยผมอีกครั้งนะ และมา battle กับผม เข้าใจแล้ว ขอบใจนะ ยูกิ โอเค ลุยกันเลย พวกเราจะชนะ ราส เราต้องชนะ รัส ผมเลือกนาย ไกรน่า ฉันเลือกนาย ไกรน่า เขี้ยวสายฟ้า ลาส Magical Leaf ไกรน่า ใช้ท่ากัด <sighs> ว้าว นายเก่งจริงๆ จูกี้ ลุงครับ ผมจะกลับชิดาเกะทาวน์แล้ว ยุกิ ขอบใจนะ การเป็นเทรนเนอร์มันยากลำบากเนาะ ว่าไหม แค่ battle กับโปเกมอนของตัวเองมันยังไม่พอ ผมคงกลายเป็นเทรนเนอร์จริงๆแบบนั้นไม่ได้ ไม่มีทาง มิตสึรุคุง ไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเองเลยนะ ทำไม อะไรที่ทำให้เธอไม่เก่งขึ้น ไม่มีเลย ที่เธอทำก็คือเติบโตขึ้น ป่ะ กลับบ้านกัน ทุกคนกำลังรอเธออยู่นะ ครับลุง ยุกิ ผมจะเก่งขึ้น เก่งขึ้นมากๆ อย่างแน่นอน ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้มากเลย จากแค่ battle กับนายครั้งเดียว เกี่ยวกับขีดจำกัดของผม และลาส เพราะ งั้น ยูกิ ถ้าไม่ว่าอะไร ช่วยเป็น คู่ แข่ง ช่างเถอะ โทษทีนะ ไม่มีอะไร ช่วยลืมไปทีนะ ไปก่อนนะ ฉันเพิ่งนึกได้ว่าเธอคงเป็นเด็กหนุ่มที่ช่วยดูมิตสึรุคุง ตอนแกออกไปจับโปเกมอน เพราะอย่างนั้นเราเลยอยากขอบใจเธอที่ทำให้มิตสึรุกลายเป็นคนคิดบวกเกี่ยวกับอนาคต ขอบใจนะ นี่รับไปสิ ฉันอยากให้เธอรับนี่ไว้แทนคำขอบคุณ แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวางทางอยู่ แต่ฉันว่าเธอสามารถฝ่าฟันมันไปได้ โดยเฉพาะถ้าเธอใช้ท่าถล่มหิน เราควรจะกลับได้แล้วล่ะ แต่ถ้าเธอพอมีเวลา ฉันจะดีใจมากเลยถ้าเธอมาเยี่ยมที่บ้านของเราในชิดาเกะทาวน์ มั่นใจว่ามิตสึรุคุงเองก็คงดีใจเหมือนกัน พวกเราจะรอเจอเธอนะ ยายเป็นน้องสาวคนที่สามของสี่พี่น้อง ถนนหมายเลข111จะผ่านทางเดินนี้ไปทิศเหนือ ถ้าเธออยากจะไปภูเขาเอ็นโทสึ เธอจำเป็นต้องไปทางนี้ เลี้ยวขวาไปคินเซสึซิตี้ยิม เลี้ยวซ้ายแล้วลงใต้ไปร้านจักรยานคาเซโนะ ทีวี network หนึ่งเดียวเท่านั้นในโฮเอ็น ทีวีคินเซสึ ไง สวัสดีนะ นี่เธอน่ะ รู้จักโฮเอ็นเรนเจอร์หรือเปล่า เคยเห็นหุ่น figure อยู่ครับ รู้จักพวกเขาเหรอ จริงดิ นั่นทำให้ฉันใจชื้นกลับมาเลย ฮีโร่ท้องถิ่นของโฮเอ็น ขบวนการการอยู่ร่วมกันโฮเอ็นเรนเจอร์ เราสู้เพื่อการอยู่ร่วมกันของโปเกมอน ธรรมชาติ และผู้คน เทเลคินเซสึ ตัวละครมัสคอตของทีวีคินเซสึ ฮีโร่ท้องถิ่นของโฮเอ็น ขบวนการการอยู่ร่วมกันโฮเอ็นเรนเจอร์ เป็นหุ่น action figure แห่งความทรงพลังแต่เหม่อลอย คินเซสึเยลโล่ ส่วนของราคาจางหายจากแสงแดด คุณเลยไม่รู้ราคาของมัน ชั้นวางเต็มไปด้วยสินค้าของทีวีคินเซสึ
พอหนูโตขึ้น หนูจะออกทีวี แล้วหนูจะคุยเรื่องของวิเศษกับโปเกมอน เรามาทัศนศึกษากันที่นี่ หนูอยากเจอพิธีกรรายการดัง แม่ให้หนูมาขอลายเซ็นแจ
เธอได้เปิด StreetPass หรือเปล่า ถ้ายังก็เปิดมันบนบัสน้ำของเธอนะ เธอจะได้ดูข่าวใหม่ๆ จากเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆได้ พี่รู้จักวิธีใช้ปุ่ม Communication บน PSS ไหม PSS เป็นหนึ่งในแอปของ PlayNav พี่สามารถใช้เพื่อรับข่าวสารจากเพื่อนไกลๆบนอินเทอร์เน็ต คิดแบบสากล โลกกำลังดำเนินไปแบบนั้น ไม่งั้นพี่ก็อยู่รอดไม่ได้ในโลกที่ยากลำบากนี้ ใช่ ผมน่าจะเป็นคนเดียวในกลุ่มรุ่นอายุเดียวกันที่กังวลเรื่องนี้ โอ้ โอ้ ไอคอนแจ้งเตือนโผล่ขึ้นมาบนบัสน้ำของผม เช็คข่าวล่าสุดก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ทีวีคินเซสึค่ะ รายการทีวีจำนวนมากที่ถ่ายทอดในภูมิภาคโฮเอ็นล้วนถ่ายทำและตัดต่อในสตูดิโอที่นี่ค่ะ เดินชมสตูดิโอได้อย่างอิสระเลยนะคะ
โปสเตอร์รายการของบัสทีวี ตีท้ายฐานลับ โปสเตอร์รายการของบัสทีวี ตระการตาเป็นพิเศษ โปสเตอร์รายการของบัสทีวี นจพ หน่วยตรวจจับภาพลวงตา กำลังทัวร์สตูดิโออยู่เหรอ อย่าไปแตะต้องเครื่องมือนะ มันอันตราย รู้ไหม มันเท่ดีนะที่ได้โปเกมอน battle แต่ถ้าโปเกมอนของเธอบาดเจ็บ เธอต้องรักษามันให้หายดีด้วยนะ ทดสอบความกล้าหาญในการ battle ของคุณ สถาบันการ battle โฮเอ็น ว่าไงเทรนเนอร์ ขอเวลาหน่อย เธอเป็นเทรนเนอร์มีฝีมือใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้น แค่รับของขวัญนี่ไปก็พอ มันคือ VS Recorder เธอสามารถบันทึกการ battle กับเพื่อนหรือ battle ที่สถาบัน เป็นเครื่องมือที่ไฮเทคสุดๆ ราคาเป็นหมื่นเลย แต่ฉันไม่ต้องการอะไรคืนกลับจากเธอหรอก ถ้าคนเขาลือกันว่ามีเทรนเนอร์ที่เก่งแบบเธอใช้ VS Recorder ฉันก็จะได้ลูกค้าที่อยากซื้อมันเพิ่มมากขึ้น นั่นแหละแผนของฉัน ถ้าจะ Battle Test เธอจำเป็นต้องเก่งกว่าแชมเปี้ยน Battle Test มีขึ้นในหลายภูมิภาค แปลว่ามีเทรนเนอร์ที่เก่งกว่าแชมเปี้ยนอยู่จำนวนมากเลย อยากรู้จังว่าเทรนเนอร์ของโฮเอ็นจะเก่งเทียบเท่าเทรนเนอร์จากภูมิภาคอื่นหรือเปล่า
ในคินเซสึซิตี้มีสถานที่ที่โปเกมอนของเธอสามารถเรียนท่าไม้ตายมากถึง3ที่ ถ้าเธอเจอโปเกมอนหายาก เธอจะอยากไปตามหาสถานที่เหล่านั้นแน่ๆ
ต่อให้หนูทุ่มเททุกอย่างที่เรียนมา Battle Test ก็ยังยากอยู่ดี
จะตัดสินความสามารถในการ battle ของคุณด้วย Battle Test สนใจไหมคะ
ยังดีกว่าครับ
หวังว่าจะได้พบกันอีกนะคะ
การต่อสู้แบบเดิมๆทำให้คุณผิดหวังใช่ไหม สร้างมันขึ้นมาที่ battle ผกผัน
เฮ้เจ้าหนู รู้จัก ability ที่เรียกว่าทำลายแม่แบบไหม มันจะทำให้เธอโจมตีอีกฝ่าย โดยไม่สน ability ของทางนั้นเลย เป็น ability ที่มีประโยชน์โคตร ตอนที่เธออยากจัดการอีกฝ่ายทุกคน เครื่องผกผันที่ปฏิวัติวงการที่นักประดิษฐ์สร้างขึ้นมา สามารถสลับการจับคู่ประเภทได้ ยกตัวอย่าง รู้ใช่ไหมว่าท่าไม้ตายประเภทไฟมีประสิทธิภาพมากกับโปเกมอนประเภทหญ้า แต่ไม่ใช่กับเครื่องผกผัน สลับกลับด้าน และท่าไม้ตายประเภทไฟจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพกับโปเกมอนประเภทหญ้าแทน ทีนี้ลองใช้ท่าที่มีประสิทธิภาพมากโจมตีไปสิ และจะเสียแต้มแบบจุกๆไปเลย
ยายเป็นน้องสาวคนที่สองของสี่พี่น้อง ถนนหมายเลข118จะผ่านทางเดินนี้ไปทิศตะวันออก เธอจะต้องมีโปเกมอนที่เรียนรู้ท่าโต้คลื่น
คินเซสึซิตี้ เมืองแห่งความสนุกที่สดใสและแวววาว เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นเหนือไปคินเซสึซิตี้ยิม เลี้ยวขวาไปร้านจักรยานคาเซโนะ ต่อให้พี่จะปั่นจักรยาน โปเกมอนป่าก็จะกระโจนใส่พี่อยู่ดี
แหมแหม ดูสิว่าใครมา ลูกค้าที่กระตือรือร้นที่สุด ฉันเหรอ เรียกฉันว่าคาเซโนะ ฉันเป็นเจ้าของร้านจักรยานนี่แหละ รองเท้าวิ่งของเธอ สกปรกสุดๆไปเลย เธอมาจากที่ไกลๆเหรอ
ครับ
อืม
ผมเดินทางมาจากมิชิโร่ทาวน์ครับ
คุณพระ นั่นมันไกลสุดๆเลยนะ ถ้าเธอมีจักรยานของฉัน เธอจะไปที่ไหนง่ายขึ้น ระหว่างที่รู้สึกถึงสายลมอันอ่อนโยนไปด้วย รู้อะไรไหม ฉันจะมอบจักรยานให้เธอ โอ้ แต่เดี๋ยวก่อน ลืมบอกไปเลยว่ามีจักรยานอยู่สองแบบ เป็นจักรยานมาร์ชกับจักรยานอะโคร จักรยานมาร์ชเหมาะสำหรับนักปั่นจักรยานที่ต้องการสัมผัสสายลมที่พัดแรงขณะปั่น จักรยานอะโครเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบมีเทคนิค ฉันเป็นคนใจดีจริงๆนะ เพราะงั้นเธอเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน อยากได้แบบไหนล่ะ
จักรยานอะโครครับ
ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนจักรยาน ก็เข้ามาหาฉันนะ
ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับจักรยานระหว่างทำงานที่นี่ ถ้าเธออยากได้คำแนะนำวิธีปั่นจักรยาน จะมีคู่มือสอนอยู่ข้างหลังนะ ปั่นลุยกรวดและเขย่าจิตวิญญาณของคุณ ร้านจักรยานคาเซโนะ
สวัสดีนะ ให้ฉันได้บอก list โปเกมอนที่สามารถเรียนรู้กับสตูดิโอของเราได้ก่อน โปเกมอนประเภทไฟ ลิซาดอน บาคูฟูน บาชาโม โกคาซารุ เอ็นบูโอ และมาฟ็อกซี่ โปเกมอนประเภทน้ำ ฮาเม็กซ์ ออได ลักลาด เอ็มเพล ไดเคนคิ และเก็กโคกะ โปเกมอนประเภทหญ้า ฟูชิกิบานะ เมกาเนียม จูไค ไดโดโทส จาโรดา และบริการอน โปเกมอนเหล่านี้คือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับบทเรียนของเรา
เรียนท่าไม้ตายผ่านการเต้น นี่คือสตูดิโอสอนท่าไม้ตายขั้นสุดยอด เราสามารถสอนท่าไม้ตายสุดยอดผ่านการเต้น ที่รัก นั่นแหละที่เราทำ บอกมาเลยที่รัก ให้เราสอนท่าไม้ตายให้โปเกมอนตัวน้อยๆน่ารักของเธอไหม ไว้วันหลังนะครับ เราจะรอเธอกลับมาเสมอนะ ที่รัก ว่าไง นี่คือโดโจสอนท่าไม้ตาย เธอมีโปเกมอนที่ได้จากศาสตราจารย์หรือเปล่า มันจะไม่แตกต่างเลย ถ้ามันก้าวไปข้างหน้า และวิวัฒนาการไปสู่สิ่งอื่นตั้งแต่นั้นมา ตราบเท่าที่มันเป็นมิตรกับเธอจริงๆ ฉันจะสอนท่าที่เหลือเชื่อให้กับมัน อยากจะเรียนท่า Battle Combo ไหม ยังไม่อยากครับ ถามจริง ก็ได้ แล้วเจอกัน ดีฮะ พี่ได้เช็คบัสนาฟหรือยัง ล่าสุดพวกเขาเพิ่มรายการใหม่เจ๋งๆเข้ามาด้วยล่ะ บัสนัฟเจ๋งสุดๆ ผมเห็นเพื่อนของผมบนบัสนาฟแบบคาดไม่ถึง บางครั้งพวกเขาก็เอาพี่ขึ้นรายการโดยไม่บอกพี่เลย ผมอยากจะออกรายการบัสนาฟสักวันจัง ยังไงก็เหอะ เช็คบัสนาฟด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ